พวกเราทำได้ดีมาก
ทำดี
อืม
ยอดเยี่ยม
ยิ่งใหญ่
เกรียงไกร
สี่โพดำ
เพราะพวกเราคือ
สี่โพด
ถามว่าที่เรามาโปรยนั้นเอามาจากไหน
ครับ ทำจากเมื่อวาน ที่เขายิงกัน
ก็เก็บจากพื้นมาแล้วก็มาใส่
บ้าเหรอทำใหม่สิ
อ่ะตอนนี้พวกเราร้องจบแล้วนะครับขอเชิญท่านคณะกรรมการนะครับผมคอมเมนต์ด้วยครับผม
เริ่มจาก พี่ออฟครับผม
พี่ไม่ขอคอมเมนต์นะพี่ขอกดไฟแดงเลยได้ไหมอะ
ทำไมอะครับพี่ออฟ
ทำไมพี่ไม่ร้องไห้อะครับปกติพี่ใครร้องพี่เฮ้ยดี
ไม่ step คือต้อง
แกมันดีมากเลยแก ผ่านค่ะ ทำไมไม่ดีทำไมกับพวกเราไม่ได้ ทำไมพวกเราไม่ได้
เมื่อวานฉันโดนซีนนั้นไปแล้วไง เมื่อวานนี้เป็นช็อตนี้พี่เกดร้องไห้
โอ้นั้น
จริงๆบอกเลย
มาถามพี่เกด
งั้นงั้นขออนุญาตถามพี่เกดได้ไหมคะพี่เกดคะพี่เกดมีความรู้สึกว่า goosebump บ้างไหมคะพี่คะ
คือคือแปลก็คือ
มีความขนลุก
ขนลุกขนลุก มีไหมฮะ
มากเลยค่ะจนแบบลองนึกภาพดูนะคะตั้งแต่กระตุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตะตุ่มมีขนด้วยเหรอครับผม
ไม่สิ
เหรอ
ตั้งแต่กระตุ่มขึ้นมาลุก
ขอบคุณค่ะคุณแม่
มาถามทางด้านประเทศดีกว่านะครับประเทศเอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
คือตั้งแต่ได้ยินเสียงตั้มมันเย่ตอนต้น
ดีใช่ไหมครับป๋า
ผมขนลุกเลย แต่เพียงแต่ว่าห้องน้ำที่เนี่ยมันค่อนข้างไกล พยายามกลั้นเอาไว้
เอางี้ดีกว่าให้ให้ให้บัตเต้น กดปุ่มดีกว่าว่าพวกเราจะได้ไฟสีอะไร
ครับ
พี่ก็ไม่น่าจะ
ที่อยากรู้
เขากดแต่ติดเรา
ไฟเขียว
ขอบคุณค่ะพี่ไฟเขียว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดงชัด
เออขอโทษนะครับวันนี้พวกเราตาบอดสีครับผม เป็นเฉพาะวันนี้แหละฮะ
เอาล่ะก็ถือว่าเป็นแบบอะไรขำๆกันนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่า
แดงจริงไม่ขำแดง
อ้าว กัน
ผม อีกสองท่านให้อะไรครับ
อ๋อใช่ใช่เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์
เรามีสิทธิ์อยู่
เรามีสิทธิ์อยู่นี่คือแดงเดียว
พร้อมกันเลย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 
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยครับ
หนึ่ง
อะไรวะ
เฮ้ยทะเลาะกันแล้วอ่ะ
ไม่ตีกันครับไม่ตีกัน
ทำพร้อมกันหนึ่งและยินหนึ่งสองกับสามหายไปไหนคะ
ใช่สิ
โอ้โห
ยังได้ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ขอบคุณมาก
ใช่สิพี่อ๊อฟ
ค่ะ
เขาจากที่เธอไม่ได้รัก
เข้าใจอารมณ์น้องๆเลยเนาะ
ใช่
เข้าใจอารมณ์น้องๆเลยที่แบบว่ามันขึ้นมาอยู่บนเวทีแล้ว
ครับผม
กดปุ่มไฟแล้วรู้สึกยังไง
ใช่
ก็ถือว่าได้โอกาสมา คือเมื่อวานเนี้ยได้มาเห็นบรรยากาศแล้วที่น้องๆแต่ละคนได้ได้มาโชว์เอ่อเป็นโชว์ตัวเองในครั้งแรก
ถือว่าเป็นก้าวแรก
ได้เห็นว่าแต่ละคนคือคือเก่งมากๆอ่ะแล้วก็ได้เห็นว่าก้าวแรก